สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบหก มีนานะครับ จะจัดส่งแอมแลนนี่ให้นะครับ นี่เป็นการ test ล่าสุดก่อนจัดทำการแพ็คนะครับผมเปิด เสียง clean นะครับ ดังมาก ปรับ ได้หมด นะครับ ต่อไปเป็นเสียงแตกนะครับ เสียงคลีน โอเค ขอบคุณมากครับผม